มาครับ ทั้งไก่ทั้งไก่ เจ้าก็เฮ็ดแล้วล่ะแต่ว่าใส่เพียเพิ่มขึ้นมากัน แทง แทงไปแบบนี้มันได้ปะ นี่ โอเค ให้เบิ่งมันค่อยคือของแท้จังซี่นะครับ ปั๊บ ผมก็ใส่ปรุงมาแล้วล่ะระยะหนึ่งครับแต่ว่าก็อยาก มา ใส่โชว์หน่อย มาครับมื้อนี้ก็ ของแซ่บผมก็อยากกินทุกมื้อนะครับผมขอโทษกับผู้ว่ากินอาหารเดิมๆนะครับ มันมัก มันอยากนะครับกินอย่างอื่นก็พอปานนั้นล่ะ กินบ่ นี่ เลือดมีอย่าง อืม นี่ก็ ปาด ปาดโชนี่ล่ะค่อยเท่ อืม กูปาดมาก่อนจิ มันกินแบบนี้มันค่อย เท่นะครับ เท่ก็เท่จีมันเหี่ยวนี่มันได้กินบ่จี มาครับ เอา ให้เบิ่งน้ำกันนะครับ ผิดถือขออภัยนะครับบ่าวจาพาซีมาครับ มันโดนแล้ว ใหญ่เบิ่งเจ้าไก่ๆนะ อืม ขมเนาะ ครับ เชิญครับ นี่เข้ามาแล้ว อืม นี่ก็ผัก นี่ก็ผักคือกัน อืม เอาครับ ไข่หลัง ไข่หลังกับไอ้ ตับ กับคันเทียนะนะครับ กินแล้วมันแซ่บไหมครับ กินอย่างอื่นกับพ่อปานนั้นแหละ แต่ก็กิน อืม เอาแล้วผู้ใหญ่บ้านประกาศ
ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านฉลองในหมู่แปด
อืม
ท่านที่ดูแลนะครับ เอ่อนี่ แรงขอประชาสัมพันธ์อยู่กับพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านฉลองในหมู่แปดของเรา
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เนื่องด้วยทาง สหกรณ์ยูเนียนเพิ่นก็มีหนังสือมาให้ มีให้สมาชิกสหกรณ์ยูเนียน ได้ไปประชุมอยู่วัด
ยิงบวกเนี่ย
ในธรรมราชของเรา เวลาเก้าโมงครึ่งเป็นต้นไปเลยครับเด้อสมาชิก สหกรณ์ยูเนียน
บ่อยู่อ่ะ
ขอให้ไปประชุมอยู่ วัดฉลอง ในของเราเลยครับเก้าโมงเช้า หกโมงครึ่งเป็นต้นไป
กินของข้าวเนาะ
เตรียมไปนะครับเด้อ
ครับมา
ก็มีสมุดแดง
บ่าวจาพาเส
สมุดฝาก เหรียญสีฟ้าและบัตรประชาชนให้นำไปด้วยครับมื้ออื่นเช้าแต่ขอย้ำอีกทีหนึงนะครับเด้อขอทวนอีกทีหนึงสำหรับสมาชิกสหกรณ์ยูเนียน บ้านฉลองในหมู่แปดของเรามื้ออื่นทางเจ้าหน้าที่สหกรณ์ยูเนียนเพิ่นก็สิมาประชุม พบปะ พบปะลูกค้าสหกรณ์ยูเนียน ในเวลาเก้าโมงครึ่ง สิ่งที่พ่อแม่พี่น้องที่เป็นสมาชิกที่ต้องเตรียมไปก็คือ
อืม
สมุดเหลี่ยมสีแดงสมุดฝากเหลี่ยมสีฟ้าและบัตรประชาชน เตรียมไปพร้อมนะครับเริ่มเช้าเก้าโมงเช้าเก้าโมงครึ่งครับเก้าโมงครึ่งเป็นต้นไป
อืม
ทางเจ้าหน้าที่ ยูเนียนเพิ่นจะได้ออกมาพบปะ ลูกค้าของเพิ่นนะครับเนาะฉะนั้นแล้วก็ขอ ประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหมู่แปดของเราได้รับทราบ ทุกๆท่านนะครับเนาะที่เป็นสมาชิกสำหรับแนี้ผมก็มีเรื่องประชาสัมพันธ์ให้หมู่พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านฉลองในแก่ของเฮาเพียงเท่านี้นะครับก็ขอสวัสดีครับ
ไปแล้วเพื่อเป็นสมาชิกอยู่เนี่ยครับ <laughs> วันนี้ปั่นเงินปั่นผลติ อืม นะครับที่นี่ถึงแล้ว เดือนางเดือเติงเติงเลยมาเนี่ย ครับ ครับ กินของเครื่องจีนมันก็ ต้องแก่นะครับ บ่แก่บ่ได้ มันก็เป็นของสดนะครับ บ้านเฮาก็คือบ้านเขาล่ะ ถูเขา อืม นี่ดี ดีนี่เขียวดีอยู่ ครับแต่มันขมคักแล้วครับไอ้บ่ได้ มันขมหลายก็สิ เป็นอย่างอื่นไปอีกครับ นี่ขั้นเทียนาง นี่ยำจังพวนๆที่ครับ ตับดึงผาอ้อมออก มันเหนียวเลยครับตัวนี้ ผาห่อตับผมว่ามันเหนียวครับ ทำไมผมดึงออกนะครับ มันเป็นผาอ้อมห่อตับไว้ ตอนนี้เขาดึงออกมันอีก ทำถอดเสียกินเอาไปเนี่ย ครับนี่ มันจะเป็น ตะตับเลยว่ามีผ่า นี่แซ่บอีกแบบ อืม จังบ่ อืม มาเด้อ พี่น้องเอ้ย ผมกิน ของพวกนี้ผมรู้สึกว่ามีความสุขดี มีความสุขไหมครับ มันคล้ายๆว่ามัน แบบ มันใช่นะครับใช่ครับมันตัวตัวของผมนี่นะครับ โอ้สิซะ พี่น้องเป็นคือกันบ่ ไอพี่น้องนุ่งน้ำกันเนี่ย มัน เป็นไง ขอถามเนี่ย ไอ้ผมว่ามัน ว่ายังไงว่ากินซุมื้อก็ได้จังซี่นะครับ มันขึ้นน้อยแท้ เลี้ยน้อยพอดเอาเลี้ยไงกัน ไว้กินซุมื้อก็ได้จังซี่นะครับ อืม มันแบบว่ามันใส่เขาแบบตัวเฮาจังซี่นะครับ อืม ผมอยากกินซุมื้อแต่ว่าคนก็ว่าโอ้กินแต่แนวเก่าแทน มันก็แซ่บเนาะครับอยู่วางนี่ อืม เอานี่ มาขึ้นเรือทำเดียวกันเลย นี่จัดให้มันหนักไปเลย นะครับ เอาเอาขุนพ้นใส่หนึ่ง แล้วก็ นี่เอาครับ เห็นอยู่ตัว ปั๊บ ใส่ เอาพอพอกินกับเอาครับ เอาขอใช้น้ำครับ มาครับพี่น้อง ผมว่าแบบนี้ มันก็น่ากินนะครับผมกินไปกินมาผมว่าเฮ็ดแบบให้ผักครับแซนด์วิชนะครับอ่า อืม โอ้ย กินหน่อยผู้ตายไปเถอะเนาะ กินหน่อยเบ้าสายเนาะ ของแซ่บ อืม อืม นะ นี่โดนเกินไป นี่โดนเกินไปครับ เอา เอาคำยังไงเลย นี่ครับ คำยังไงเลยครับ ก็หมายยันมึงว่าจบ <laughs> นี่เอานี่ นี่ไงบักไงเลยครับนี่เป่งเป่งเลยครับ นี่แฮม นี่ครับ ตอนจะหน้าที่หลัง นะครับ ใบหูเราผ้ากับมี อืม ใช่พี่น้องกวางไปนี่เด้ นะครับ ลาดคาราเบล ลงไป แซนด์วิชตับผัก นี่ มัก <laughs> ผมว่ามันก็ แบบนี้ก็โอเคนะครับเพราะว่าสำหรับผู้ชื่นชอบแบบได้กินธรรมดาหลายกินให้มันแปลกๆกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยมันก็แซ่บ อืม อืม สู้เขา บ้านเฮามันแรง เอาจ้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ เป็นกำลังใจให้บ่าวจานะครับช่องบ้านๆนะครับ กินจนบานไว้หรอกนะ ครับ อันนี้เป็นของแท้นะครับ ใส่คำยังไงหรอกครับ โดนเวลาหมดยานเบิ่งบ่จบนะครับ แบบว่าคนสิมาเบิ่งหยังคักเนี่ยแท้จังซี่นะครับ เป็นพรรคเป็นพวกเป็นหมู่เป็นพวกกันไปนะครับมีหยังก็คุยกันอาศัยกันนะครับ ยินดีต้อนรับทั่วโลกครับ ก็ มาเบิ่งแล้วอาจจะว่าประทับใจแต่ว่า มาก็ต้อนรับ ครับ บ่เป็นหยังครับ ผมว่า บ่มีลูกบ่มีเมียอยู่แล้วเพราะเขา ไปจากผมหมดแล้ว อยู่ผู้เดียว อาจจะพื้นที่อาจจะบ่เหมาะสมแต่ว่าอาจจะหาพื้นที่ที่ต้อนรับให้ได้ ครับ นี่ นี่ครับ แซนด์วิช ไข่หลังครับ นี่เป็นจั่งใดไสเด้ บินได้อะบินไปแล้ว <laughs> โอเคครับ